เคยสงสัยไหมคะว่า อะไรคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้ลูกหลานของเราได้ นอกเหนือจากความรักและความอบอุ่นแล้ว ดิฉันเชื่อว่าคือความรู้ค่ะ และไม่ใช่แค่ความรู้ในตำราเรียนเท่านั้น แต่เป็นความรู้ที่จะติดตัวพวกเขาไปตลอดชีวิต ความรู้ที่ทำให้พวกเขาสามารถพึ่งพาตนเองได้ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างยั่งยืน วันนี้ดิฉันอยากจะมาเล่าเรื่องราวของโรงเรียนเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง ที่ปลูกฝังความรู้ให้เด็กๆ เรียนรู้วิถีพอเพียงตั้งแต่อย่างเล็กๆ ค่ะ โรงเรียนนี้ตั้งอยู่ในชนบทที่เงียบสงบ รอบล้อมไปด้วยทุ่งนาเขียวขจี และที่นี่เองที่เด็กๆ ได้เรียนรู้มากกว่าแค่การอ่าน เขียนหรือคำนวณ พวกเขาได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ ตั้งแต่การไถพรวนดิน การหว่านเมล็ด การรดน้ำพรวนดิน การเก็บเกี่ยวผลผลิต ทุกขั้นตอนพวกเขาทำด้วยตัวเอง ภายใต้การดูแลของคุณครูที่เปรียบเสมือนพี่เลี้ยง คอยให้คำแนะนำและกำลังใจ ฉันเคยมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมโรงเรียนแห่งนี้ และสิ่งที่ประทับใจดิฉันมากที่สุด คือแววตาของเด็กๆค่ะ พวกเขามีความสุขกับการทำสวน การปลูกผัก พวกเขาเรียนรู้ที่จะอดทน รอคอย และเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองปลูก มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อน้องดินค่ะ น้องดินเป็นเด็กที่ค่อนข้างซน แต่เมื่อได้ลงมือทำสวน น้องดินกลับกลายเป็นเด็กที่ตั้งใจ และมีความรับผิดชอบ เขาเล่าให้ดิฉันฟังว่า เมื่อก่อนผมไม่ชอบกินผักเลยครับ แต่พอได้ปลูกเอง ผมก็อยากกินผักที่ผมปลูกครับ มันอร่อยมากเลย การทำเกษตรพอเพียงในโรงเรียนไม่ได้สอนแค่เรื่องการปลูกผักเท่านั้นนะคะ แต่ยังสอนให้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องความพอเพียง การพึ่งพาตนเอง การแบ่งปัน และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน พวกเขาได้เรียนรู้ว่าอาหารที่เรากินนั้นมาจากไหน และต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนกว่าจะได้มา ที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ พวกเขาเข้าใจว่าการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนั้นไม่ใช่แค่การประหยัด แต่เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาด และมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ดิฉันเชื่อว่าการปลูกฝังความรู้เรื่องเกษตรพอเพียงให้กับเด็กๆ ตั้งแต่อย่างเล็กๆ คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตของพวกเขา เมื่อพวกเขาเติบโตขึ้น พวกเขาจะมีความรู้ความสามารถในการพึ่งพาตนเอง สามารถเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตอย่างเข้มแข็ง และสามารถสร้างสรรค์สังคมที่ยั่งยืนได้ มันคือของขวัญที่มีค่ามากนะคะ ของขวัญที่จะทำให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น และทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น